สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามี Isuzu Bubby ครับมาชี้เป้ากันนะครับนะใครที่ตามหา rare item ตัวนี้อยู่ครับลองดูครับเผื่อจะถูกใจนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถเก่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่คนตามหากันนะจะเอาไปปั้นต่อครับด้วยรูปทรงและ หน้าตาที่เป็นเอกลักษณ์ครับขนาดแล้วก็เครื่องยนต์นะครับ อ่าตัวนี้รายละเอียดเครื่องยนต์นี้เป็นตัว สองจุดห้า ดี ไอ นะครับนะ เก้าสิบ เอช พี นะครับ อ่าเครื่องนี้เจ้าของลงไว้ว่าขับทางไกลได้สบายครับเครื่องยังดีเยี่ยมนะครับระบบไฟนี่ใช้งานได้ครบครับยางใหม่นะครับนะสีสภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สติ๊กเกอร์ตรงรุ่นนะครับนะติดมาแจ่มๆครับ ภายในนี่ก็ยังถือว่า ใช้ได้นะนะถ้าอายุ รถประมาณขนาดนี้นะครับหรือว่าใครจะไปแต่งเพิ่มเติมก็ได้ครับ แอร์นี่อ่า มีนะครับนะใช้ได้ทั้งคู่หน้าคู่หลังครับเติมน้ำยาหน่อยก็เย็นเฉียบครับ คันนี้ช่วงล่างยังดีครับเบรกดี ภาษีนี่ปีหกสี่ครับคันนี้ ส่วนราคานี่ผู้ขายตั้งไว้ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสายปั้นนะอยากจะ เอาไปดูแลต่อไปทำแหละเอาไปทำเอาไปดัดแปลงต่างๆนี่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อไปได้นะครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างครับมีเบอร์โทรไว้ให้ในนั้นเรียบร้อยครับติดต่อได้โดยตรงเลยนะครับถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดน่านนะครับ นี่จะส่งได้ครับหรือว่า จะขับกลับเลยก็ได้นะเจ้าของการันตีเรื่องเครื่องบอกว่าเครื่องยังดีใช้ได้ครับ นะ โอเคคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดกับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ